กอไผ่ปริศนาเคล็ดวิชาตกปลาที่ทำให้ทุกคนงง
ก็ดี
วันนี้เรามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแถวบ้านนะครับ วันนี้ตั้งใจมาตามล่าหาปลาชะโดไปทำแดดเดียวสองสามตัวนะครับ
ก็ไม่ สัก
เมื่อเราเอาเรือลงแล้วเนี่ยเราก็ตีเหยื่อปลอมกันไปเรื่อยๆผ่านไปชั่วโมงกว่าๆนะครับ
เก็บแล้ว เลยนะครับ
ก็มีปลาเข้ามากัดเรื่อยๆนะว่าสนุกใช้ได้เลยนะครับกัดไม่โดนเบ็ดบ้างนะครับ
แต่ก็
หลุดบ้าง
อุ้ย เขียวอะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เราจึงต้องนำเรือไปที่ท้ายอ่างนะครับเพื่อหาจุดขึ้นฝั่งนะครับเพื่อไปทำธุระส่วนตัวนั่นเองนะครับ
ว่ามันต้องเข้าอีป่านู้นแหละเดี๋ยวค่อยเลาะออกมา ไปเยี่ยวกันก็ได้สวยมากอะตรงเนี้ย ครับเพื่อนๆดูไม้นี้ครับ
แต่ระหว่างเดินทางไปเนี่ยเราก็ตีเลาะๆไปด้วยนะครับ จนมาถึงจุดที่เรือเทียบฝั่งได้นะครับ เรามองไปเห็นกอไผ่กอนี้ครับ
ก็ดี
เห็นว่ามันสวยดีนะครับ ก็เลยลองตียัดเข้าไปในนั้นเลยนะครับ แล้วก็โดนเลยครับ